ใช่สิวะ ไปถามเจ้าของร้านกันดีกว่าเว้ย
เออไปเว้ย
เฮ้ยเจ้าของร้านอย่าเพิ่งปิด ขอถามอะไรหน่อยดิ อ้าวเฮ้ย มึงจะรีบปิดไปไหนวะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาก็ได้เพื่อน
เออ กลับกันเว้ย
เฮ้ย พวกมึงเสียงดังอะไรกันวะ
อ้าวเฮ้ย เด็กกนกนี่หว่า
มีอะไรวะ เด็กอิน
มึงรู้เรื่องที่เขาฟันกันเมื่อเย็นนี้หรือเปล่า ที่ร้านเนี้ย
ไม่รู้ว่ะ พวกกูเพิ่งมา
เออ ขอบใจที่บอกแล้วกัน เฮ้ย กลับกันเว้ยเพื่อน
เดี๋ยวก่อน มึงเข้ามาในถิ่นกู และคิดว่าจะออกไปได้ง่ายๆเหรอวะ
แล้วมึงจะเอายังไงวะ ถ้าจะเอาก็เข้ามาเลย